ในที่สุดมันก็มาสักทีพร้อมกับเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กูที่พร้อมจะสลายไปกับแพ็คหานี่ โอ้โห กูรออย่างนาน กูฟาร์มเกือบครึ่งเดือน เพื่อจะมาซื้อเซตนี้โดยเฉพาะ เอาล่ะกูหวังว่าเซตนี้มันจะคุ้มแล้วกัน เพราะว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่เกี่ยวกับการเล่นเนื้อเรื่อง ก็ไม่แปลกเท่าไหร่เนาะไอ้เหี้ยมันทำเนื้อเรื่องพังไปหมดเพราะพวกหานี่แหละอ่ะ เงินกู เก้าร้อยกูกู หายโอ้ไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกไม่คุ้มใช่ไหมเลยเว้ยสัตว์เอ้ยโอ้ โอ้กูกลับมาจนเลยเอาล่ะกูขอให้พวกมึงเก่งๆหน่อยเถอะไอ้ห่าไอ้พวกเซตนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายอ่ะไอ้นี่อะไรเนี่ยนอปเตอร์มีมีดอันนี้ก็เออเคนแล้วก็ไอ้นี่ก็โนแมนแล้วก็มีโดนใช่ปะ เออใช่โดนเอาล่ะอย่าคิดว่ากูไม่มีตังค์ในการอัพเพราะวันนี้อ่ะกูฟาร์มมาโคตรจะเยอะเลยล่ะกูอัพในคลิปแม่งเลย โอ้โหหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงทุกอย่างกูหวังว่าพวกมึงจะเก่งนะไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายไอ้สามสี่ตัวเนี่ยกูขอว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันเอาล่ะได้เวลาจัดเซตแล้ว เอาล่ะทีมนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ากูปั้นมาสุดทุกตัวกูหวังว่าทีมหานี้จะไม่ทำให้กูผิดหวังเพราะว่ากูฟาร์มแม่งเกือบ สองสาม วันเอาล่ะพูดมากทำเพลงเดี๋ยวเวลาไปลุย location เก้ากันแล้วไอ้น้อง เออจะว่าไปกูเล่นหมดทุกด่านแล้วนะ อ่าสุ่มด่านเล่นแล้วกันเออใช่แต่ว่าไปกูก็ยังไม่ได้เล่นเซตนี้เลยนี่หว่ากูแบบได้มาสดๆแล้วกูก็แบบหยิบมาเลยเออเอาล่ะกูจะหยิบตัวอะไรไปก่อนดีวะเอิมวางรีบวางแล้วก็ปล่อยไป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 เร็ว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  target เลยมันเออนั่นแหละยิงยิงยิงระเบิดระเบิดเออสวยเอาล่ะออกมาสามตัวแล้วเว้ยมึงโดนเล่นแน่มึงโดนเล่นแน่อะไรเปเปอร์เนี่ยบัฟเพื่อนไฟท์ในไฟท์ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับโอ้โหโทษปูกูแข็งมากอะไรเนี่ยโดนโดนโอ้โหมาฆ่ากูชัดๆเอาล่ะไปไปไป ลิกซานเชสเอาล่ะเรียกรวมเรียกรวมตรงนี้ เอาล่ะเอาล่ะรอรอตีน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 ตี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 ฟรีตีฟรีแล้วตู้ไม่เหี้ยแม่งโดนลิกซานเชสกูเสร็จเลยเออทำไมเมื่อกี้กูกดไปมันอ๋อมันต้องลากกูลืม เยสไอ้เหี้ยเปเปอร์กูโชว์เหนือมาเมื่อกี้เอาละเรียกรวมตรงนี้แล้วกันไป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 อย่ามาตีพวกกูไปตีโดนุ่นสนใจโดนุ่นไปไปไปเรียกรวมแล้วก็ตู้มาเหี้ยเอาตายก่อน เฮ้ยเซตนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยสมแล้วที่เป็นเซตสำหรับเรื่องการเนื้อเรื่องซึ่งใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะแม่งมันทำให้เนื้อเรื่องชิบหายไว้ว่ากันหมดน่ะไอ้เหี้ยสมมึงเอาล่ะมาโยกมา location แปดบ้าง ถึงแม้ว่าอาจจะเวลน้อยกว่า location เก้าแต่ก็น่าจะมีความแบบว่ายากพอๆกันนั่นแหละเอาล่ะไป let's go let's go ลิกซานเชสกูอย่าตายนะเว้ยเออบีมันมึงติดขี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมมึงไม่เลื่อยมาเนี่ยเออเลื่อยไป โดนโดนมาระเบิดโดนโดนอยู่นิดนึง damage แม่งเข้าตูดไอ้เหี้ยเอ้ยพวกนี้มัน cooldown เร็วใช้ได้นี่หว่าไม่ได้แย่เฮ้ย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 โอ้โหเลือด มึงรอดได้ไงเนี่ยคือ มึงด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนโดนแล้วมึงจะไประเบิดไอ้ลิกกูทำไม เอาละไป ไปเลยไอ้พวกทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์กูไปเดี๋ยวเวลาเก็บกวาดสิ่งที่พวกมึงสร้างไปแล้วเว้ยเฮ้ยเชี่ยเหลือเชื่อว่ะเห็นทีมง่อยๆอย่างงี้แม่งดันเก่งชิบหายเลยเว้ยโอเคมาด่าน challenge location แปดบ้างดูซิไอ้พวกทีมหานี่มันจะเก่งเจ๋งขนาดไหนกันเชียววะ เอาล่ะไปด็อกเตอร์โนแมนแล้วก็ไอ้ด็อกเตอร์เคนไป combo กันหวังว่าน่าจะชิปหายและแอบบี้มาพี่พี่ชายพี่ชายหยุดก่อน freeze มันยายมันก็จะว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะโอ้โหตายตายตายโดนอือหือสวยมากโดน โดนโดนเรียกรวมเรียกรวมเรียกรวมอย่ามาตีบ้านกูไปตีที่อื่นเออนั่นแหละแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันโยกไอ้ก้อนเนื้อได้เลยเลยโอ้โหเละมากเละมากอือหือ ระเบิดเออสวย damage โคตรโคตรน้อยบ้านกู บ้านกูอยู่แตกมาเอาใหม่เว้ยเมื่อกี้แค่วอร์มือเฉยๆดูเฉยๆว่าทีมนี้มันทำอะไรได้บ้าง ละไอแอบบี้มันจะมาวางโดนไอ้วางโดนที่อะไรวางกับระเบิดไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็โอ้โหดู damage damage มึงมีแค่นี้มึงก็ไม่ต้องตีเถอะลูกพี่เฮ้ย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 บ้าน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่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 อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว buff damage buff damage ไปทุกตัวทุกตัวบ้านจะแตกพี่จ๋าบ้านจะแตกใจเย็นๆกันก่อนสู โอ้บ้านเหลือเลือดแบบติ่งติ่งหนึ่งจริงๆเฮ้ยแอบบี้อูเออใช่นี่หว่ายังไม่เคยเล่นเออโหมดน้ำแข็งแบบหิมะตกเลยเว้ยเออเล่นสักหน่อยก็ได้อะจะได้แบบเออลงคลิปด้วยเออใช่ไอพวกด่านฮานี่ยังไม่เคยลงเลย จะว่าไปอีกามันอยู่ภายใต้หิมะน้ำแข็งอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยมึงนี่มันทนทานจริงๆเลยเว้ย เออเมื่อกี้ มึงยิงไม่โดนสักดอกเลยเหรอพี่เนี่ยเมื่อกี้มึงยิงไม่โดนสักลูกเลยโอ้โห ตาเขี อืมอืมระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนมาจากไหนเยอะแยะมาเนี่ยโอ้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 ฆ่าทีมตัวเองทั้งนั้นไม่ไม่ใช่มาระเบิดทีมฝั่งตรงข้ามเลยแม้แต่นิดเดียวแม่งระเบิดทีมตัวเองล้วนๆโอเค โอเคไหวไหวอยู่ไหวอยู่ด่านนี้มันดีมีดีแค่ซีซีโอเค มาอีกด่านหนึ่งหวังว่ารอบนี้น่าจะเป็นด่านที่ทำให้เอ่อทีมนักวิทยาศาสตร์กูได้โชว์สักทีนะไปเลย freeze มันอย่างนั้นแหละเอเอ่อโนแมน freeze มัน freeze มันอย่าให้มันขยับมาได้อย่าให้มันขยับมาได้เด็ดขาดถ้ามันขยับมาได้ทีมแม่งชิบหายกันหมดแน่ อืมด่านนี้เน้นถึกสินะแล้วทีมกูก็ไม่ได้ดีหวือหวาอะไรขนาดนั้นอะไรเรียกรวมไป เอาละรวมตรงนี้มารวมกันตรงนี้ เออรวมตีตีโดนตีวืดตีวืดแล้วก็แตกไอ้หามึงทีมกูเนี่ยแหละ กูรู้สึกว่าเอเออไอโนแมนเนี่ยแบกสุดๆแล้วที่เหลือแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยเนี่ยมึงด้วยไอ้ด็อกเตอร์เคนเห็นว่ามึงเก่งนักเก่งหนาเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์เลยด็อกเตอร์ลิกซานเชสกูไปถึงท้ายแล้วยิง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 ไปไปไปเคลียร์สนามโอเค เยี่ยมมากเอาล่ะมาใกล้ๆด่านแรกเลยมา รอบนี้แหละกูจะได้มาแก้แค้นไอ้โทสบูหาล่าสักทีเออชิบหายแล้วมีไอ้ก้อนลิมารูมาด้วยไปไปวางระเบิดไปพีชีพตัวเองวาง วาง วางโอ้โห damage โคตรกระปุกชิบหายและไอ้ปรสิตเออเออฟีดฟีดอู้หูไม่ทันเรียกรวมตรงนี้ เอาละด้านหลังมันสนใจไปเออมันสนมันสนโอเคตีตีฟรีตีฟรีลิกกูตีฟรีโอเคแล้วก็แตกทำไมด่านนี้มันรู้สึกอนาถวะสูสีอยู่แหละแต่มันอนาถชิบหายเลยเนี่ยไอ้ก้อนลิมารู้เนี่ยมันสนใจโดนปะ ลอง test สิไม่สน เลื่อยเฉือนเฉือนเฉือนเออสวยแรงแรงแรงไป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 จบจบจบโล่งๆอย่างนี้จบให้ไวเลยจบให้ไวเลย อะไรอะไรลิมารู้มาลิมารู้มาอย่าให้มันเห็น โอเคไม่น่าพูดชิบหายแล้วโดนยามยาโอ้โห โอ้โหโดนแม่งเอ้ยมาสนใจโดนมาสนใจโดนแล้วก็ตู้มาเฮียแหกเอาละจบจบจบร้อยจบร้อยจบนั่นแหละเยี่ยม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 แตกเอาละได้เวลาของใหญ่ได้เวลาทดสอบกับบอสใหญ่แล้วเอ้ยเอาละกูว่าเรียกรวมมาตรงนี้แล้วกันเนี่ยๆมาตรงไข่มาตรงไข่ระเบิด ระเบิด ตู้มโอ้โห damage ไม่สะกิดบอสเลย ไปเลยกูเชื่อว่าพวกมึงทำได้และแม่งก็ค่อยๆตายไปทีละคนหมายความว่ายังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายเยอะไปละตายเยอะเกินไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮ้ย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 จู่ๆทำไมมันจะเละขนาดนี้วะเนี่ยกูจะไม่ได้แพ้เพราะบอสเนี่ยกูแพ้เพราะลูกน้องแม่งเนี่ยเออนี่จบเคลียร์สนามเงินไม่มี เงินไม่มีชิบหายแล้วเฮ้ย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 พวกมึงจะไม่สนใจด้านหลังสักหน่อยเลยพี่ฐานฐานเออเยี่ยมแม่งไม่สนใจด้านหลังเลยไอ้พวกหามเอ้ยเอาละเอาไหมเมื่อกี้แค่ทดสอบเฉยๆรอบนี้กูของแท้เอาให้ไหวเอาให้ไหวสูเอาให้ไหวพวกมึงทีมนักวิทยาศาสตร์เลยนะเว้ย อืมเออโดนไปโดนไประเบิดระเบิดตรงนั้นแหละเออเยี่ยมแม่งไม่โดนลิมารู้ตัวนึงเออชิบหายแล้วกูทำถูกไหมเนี่ยหาและชิบหายหมดแล้วลิมารู้แม่งออกมาเต็มไปหมดเลยเฮ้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 ยพี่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 แม่งเอ้ยโดนแม่งฆาตกรรมทีมกูโดยเฉลี่ย แมมมันไม่มันไม่ตีทีมเขาเลยแม่งตีแต่ทีมตัวเองมึงทำไปทำไมวะเนี่ยไอ้โดนเนี่ยใครมันส่งโดนมาวะไอ้หามึงอย่าให้กูรู้นะเว้ยแม่งกูจะจับมึงทำผัดเผ็ดเลยเนี่ยไอ้หาหนีบ้านกูแตกเลยเยี่ยม